ยกทั้งเพียก็จะเป็นป่าเขากันกสิเขามาอยู่กันนะครับนะ ก็อีกประการหนึ่งก็คือว่าการที่ว่าครอบครองที่ดิน คือสมัยก่อนเนี่ยผู้ใดอยากได้ที่ดินก็ต้องลงมือขุดเอาเนาะยังปู่ทวดผมก็ใส่วิธีเอามือขุดถากถางเอาจอบขุดเอาว่าเถอะเฮ็ดนาก็จอบขุดเอานะครับก็เริ่มต้นก็มาอยู่ บ้านใหญ่คำว่าบ้านใหญ่สมัยก่อนเนี่ยนะครับผมก็เคยไปเบิ่งที่วัดใหญ่ ที่บ้านใหญ่ที่ตลาดบ้านใหญ่ เอ๊ะมันก็คือคงจะมีแหละครับนะแต่ว่า ตระกูลของพวกเราเนี่ยบ่ได้ไปอยู่บ้านใหญ่อยู่ตลาดบ้านใหญ่พุ่นนะแต่มาลงบ้านใหญ่อยู่ตรงวัดวังดอกไม้สมัยก่อนเนี่ยนะครับ ตำบลบ้านใหญ่เนี่ยกินพื้นที่มาเนี่ย จนเกือบถึงวัดพนมวดนี่นะ
ไทยลาวในเขตเทศบาลค่ะ
นะฮะ ตำบลศรีนาวากับตำบลหินตั้งบ่มีนะครับ บ่มีนะเพิ่งมาตั้งบ่นานนี่นะ ตำบลศรีนาวาสมัยก่อนตำบลศรีนาวาคือ ตำบลหนองโพนะครับ ผมไปเบิ่งโฉนดที่ดินผมเนี่ยที่ปู่ผมให้ผมมาเนี่ย เป็นตำบลหนองโพนะครับ นะมีตำบลหนองโพตำบลบ้านใหญ่ตำบลสาลิกาบ่มีนะครับ บ่มีนะ ฮะอันเนี้ยเพราะว่าบริเวณขอบบริเวณเนี่ยเป็นป่าเขา เป็นป่านะครับนะฮะอย่างวัดคีรีวันเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย ทะลุทางวัด ทางวัดคีรีวันไปเนี่ยเป็นทางน้อยๆเองนะบ่แม่นเป็นถนนจะดูมือนะเป็นทางนิดเดียวนึงนะคือทะลุเขาป่ามา อันเนี้ยนะครับเนาะอันนี้ก็เล่าให้ฟังเนาะคราวนี้ก็มากับเขาเนี่ย เขานี่เขาเรียกว่าคนใหญ่สุดที่พามาก็คือ ทวดใหญ่สุดก็คือซื้อว่าทวดลี นะครับนะฮะ ทวดลีเนี่ยนะฮะเพิ่นก็มานะฮะเพิ่นก็มีลูกทั้งหมด7 คน นะครับนะฮะมีทวดทองทวด ดาทวดโสมทวด ผาทวด นะฮะ
มะเน่า
ทวดเนา
เออ
นะครับนะฮะอะไรเนี่ยนะครับทวด ค้านะครับเนี่ยนะฮะกับมา เขาเนี่ยแต่ละคนเนี่ยมือเนี่ยที่ได้มาเจอกันเนี่ยคือกับ คนละสาย อย่างผมเนี่ยก็อยู่สายของทวดค้าคือทวดคำพานะครับอย่างอาจารย์เนี่ยก็อยู่สายของ
ทวดเมา
ทวดเนานะครับนะอย่างพระอาจารย์เนี่ยครับพระพี่อรุณศรีเนี่ยก็อยู่สายของ ทวด
ทวดโสม
อย่างอะไรคุยครับ
ทวดพก
ทวดอะไรก็อยู่สายของทวดดา
เนี่ย
แบบเนี้ยนะครับนะฮะอันเนี้ยนะครับคราวนี้เราจะเห็นอย่างเราจะเห็นเรื่องอย่างต่อไปคือว่าตอนเนี้ยทั้งอาจารย์เนี่ยนะครับก็ได้รวบรวมเป็นหนังสือ รายละเอียดเนี่ยไว้ ส่วนหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมก็จะเอากลับไป เฮ็ดรายละเอียดจะเฮ็ดเป็นภาพสี
เฮ็ดเป็นสารบัญเฮ็ด
แต่ว่าเฮ็ดเป็นสารบัญให้ละเอียด แต่ว่าบ่แม่นว่าถูกต้องนะครับ
ครับ
คราวนี้หมายถึงว่า ไอ้ประจักษ์เนี่ยนะฮะหนังสือเล่มเนี่ยรวบรวมมาโดยฝีมือของครูวันที
เออครับ
ครูวันทีเนี่ยเป็นคนเขียนส่วนใหญ่ล่ะใส่หนังสือของครูวันที
ใช่ครับ
นะฮะ
เออ
นะประกอบกับหนังสือหลายๆอันนะจากสระบุรี เพราะว่ามีทวดคนหนึ่งของเขาเนี่ย ซึ่งยังหาบ่เจอเนี่ยคนสุดท้ายยังหาบ่เจอเนี่ยคือทวดสอน
เป็นพระที่เอออ๋อ
อยู่สระบุรี
สอนอยู่สระบุรี
อ๋อ
ถ้าได้ทวดสอนมาปุ๊บเนี่ย
ครบ
ก็จะครบเลย
ครบเลยบ่ ครบสาแหรก
จะครบสาแหลก นะครับนะอันนี้จะครบสาแหลกแต่ว่าคงจะเจอแหละเดี๋ยวจะหาวิธีไปหาจนได้แหละ
เจอหมดเพราะว่าลูกเลย
นะเพราะว่าสระบุรีเนี่ยนะคงมันยากนะครับเพราะว่า เดี๋ยวต้องหาจะเจอนะอันนี้นะคราวนี้ก็คือว่า ครูวันทีเนี่ยเขียนมาตั้งแต่สมัย จังทวดดาทวดโสมเนี่ยมาแม่นบ่ครับนะ
รุ่นที่สี่รุ่นที่สาม
มา อันเนี้ยนะมานะครับ จนมาถึง
แพ้เลย
พออย่างผมเนี่ยคือพอผมซื้อศักดิ์นะฮะ
แพ้แล้ว
เออ
ปู่ผมซื้อเหรียญนะมาถึงพอแต่ว่าตั้งแต่พวกเขาไปเนี่ย ผมก็เลยอยากจะให้ทุกคนเนี่ย
เออ จะมีส่วน
มี
อืม
ส่วน
เพราะเขาเป็นลูกหลานเขาลาวเวียง
อาจ จะส่ง ผ่านไปทุกคนมีไลน์ล่ะส่งไลน์มา
ครับ
ผมก็จะเอามาต่อหนังสือเนี่ย
ฮะ
ให้สมบูรณ์แล้วก็จะได้เอาหนังสือเนี่ยก็จะได้ส่งกลับไปให้แต่ละญาติพี่น้อง
ครับ
ต่อไปก็จะได้ต่อกันไปเรื่อยๆ
ครับ
ก็จะได้รู้จักกัน
คือจุดหมายคือให้คนรุ่นหลังในหุ่นจับกัน
นะครับ หวังว่าให้ลูกหลานที่จะเกิดสืบเสื้อสายไปในภายหน้าได้รู้จักกันนะครับอันเนี้ยเดี๋ยวผมก็จะไปค้นเป็นรวมเพจเป็นหนังสือมาให้นะครับนะแล้วคราวนี้ก็ ถ้าได้อันนี้แบบนี้ปุ๊บเนี่ยก็จะพูดจักกันเบิดแล้วครับเนี่ยนะครับแล้วก็อาจจะมีการจัดงานประจำปีสักเทื่อนึง
ครับ ครับยังพัฒนาการพูด
นะครับอาจจะนี่แหละวัดวังยสิมนี่แหละ
รวมญาติ
ฮะ
เนี่ยนะครับนะจักเทื่อนึงในปีนึงเนี่ยก็
ครับมาเจอกัน
ชวนลูกหลานมาเจอกัน
มาช่วยกัน
นะครับมาช่วยกันอาจจะ
รวมทุนรวมหยังก็ว่า
กิจกรรมเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปคุยกันอีกทีนึงนะครับ
ครับครับ
เนี่ยนะ
เออ
แล้วก็อยากให้เป็นสาแหลกหมายถึงว่า ลูกหลานเนี่ยอยากจะฮู้ว่าอยู่บ้านไหนเนี่ย
ฮะ
ก็อาจจะมีสักทีนึงนะฮะนะว่า
ฮะ
เป็นแบบไหนนะว่ายังเนี่ยยังไอ้ประจักษ์เนี่ยไปบ้านผมเนี่ย เพิ่นขึ้นไปที่ คือบ้านผมเนี่ยจะมีห้อง
เขาก็เรียกนะ
บรรพบุรุษเนาะ
อ๋อ
ห้องบรรพบุรุษของทวดคำพาเนี่ยนะ
เออ
ก็จะมีแต่ทวดคำพามาเลยครับเนี่ย
สาแหรกไหมว่าเป็นลูกคนเออ
เป็นสาแหลกเลยครับนะแต่ว่าถ้าแม่นยังบ่มีก็เอาไปเฮ็ดที่บ้านผมก็ได้นะผมไม่มีปัญหา นะครับนะจะใส่ทั้ง7คนเลยก็ได้เพิ่มอีกก็ได้
<laughs>
ผมมีปัญหานะครับเพราะว่าผมคือบ้านผมเนี่ยผมเอาบ้านหลังนึงเนี่ยเฮ็ดเป็นพิพิธภัณฑ์
เป็น ดีอนุโมทนา
ก็ดีครับดี
นะครับคือบ่ได้ใส่เป็นบ้านละเฮ็ดเป็นพิพิธภัณฑ์ไปละ
ครับโอ้
นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เอาไปใส่เลยก็ได้นะเพราะทุกมื้อเนี่ยประตูเข้าบ้านก็เขียนไว้เลยว่า
พิพิธภัณฑ์
นามสกุลตามเนี่ยทั้งหลายทั้งหมดเนี่ยนะครับ สามารถเข้าเบิ่งได้
<laughs> เออ
ทุกเวลาอยู่แล้วนะครับถือว่า
ครับดีครับนี่ดีมากๆเลยครับ
มาเจอกัน นะฮะนะอันเนี้ยนะเพราะฉะนั้นผู้ใดไปก็เป็นอยู่ผู้นี้ เป็นถือว่าเป็นญาติกันนะถือว่ามาเยี่ยมมาเยียนกันนะก็ไปหากันได้อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยนะครับนะก็จะถือ สิ่งที่เราจะบอกกับพี่น้องทุกคนว่าเมื่อเนี่ยก็ดีใจที่ได้มาเจอกันแล้วสิ่งที่จะเฮ็ดต่อไปก็คือว่าเนี่ยก็ตามที่ว่าเนี่ยคือเฮ็ดเป็นหนังสือก่อน นะครับนะให้เป็นหนังสือให้เป็น สื่อทางอิเล็กทรอนิกส์ก็จะส่งไปให้ทุกสายได้ฮู้จักกันนะครับแล้วก็มีการจัดงานสักเทื่อนึงปีนึงนะครับนะแต่ว่าถ้าเป็นขัดต้นเนี่ยยังหาสำนักงานบ่ได้แต่ถือว่าเอาบ้านผมก็ได้เป็นสำนักงานของ นะฮะ เขาเรียกว่าลูกหลานส่วนลีก็แล้วกันเนาะนะทุกคน
ใช่ว่าลูกหลาน
ใช่ครับว่าลูกหลานส่วนลีเพราะว่าส่วนลีเนี่ยเป็นมาจากลาวเนี่ยนะฮะ
ครับ ต้นตระกูลต้นตระกูลเลย
ก็ถือว่าเป็นลูกหลานส่วนลีทุกคนก็ไปใช้สถานที่ตรงนั้นได้นะครับนะไปคุยไปยังก็ได้นะฮะอันนี้ก็ไปพูดคุยกันนะครับนะเพราะบางเทื่อเนี่ยมาบ่หลายคนนะครับนะฮะ
ครับ
ก็ไปนั่งคุยกันได้ผมกับส่วนใหญ่แล้วก็อายุเยอะไม่ได้ไปไหนหรอกส่วนใหญ่ก็อยู่แถวนั้นแหละนะครับ
เขาให้มาบ้าน
เขาให้เฝ้าบ้านกันอยู่บ้านนะตอนนี้นะบ่ใครได้ไปเห็นหรอกนะครับนะเต็มที่กันมาคุยกันเนี่ย ป้า เนี่ยเรียกป้ามาตลอดเนี่ย เรียกป้ามาตลอดเนี่ยบ่ฮู้แล้วว่าเป็นญาติกันเนี่ยนะโอ้ถูกจากกันมานานเลยเนี่ยนะ ป้าไทยสีป้าจะเตะมาถึงป้าช่วยผมหน่อยป้าป้าป้าช่วยผมหน่อยนะ
ป้าก็ปลอมตัวไปหรอ
ป้าก็เรียกป้าเขาเรียกผมอาจารย์ อาจารย์อาจารย์ปะนะครับนะอันเนี้ยนะอันเนี้ยนะครับนะก็คือสิ่งที่ว่ามื้อนี้ได้มาเจอกันก็ต้องสานต่อไปให้เสร็จนะรวมกับว่าเราก็ได้ช่วยวัดช่วยว่าช่วยกันพัฒนา นะฮะชุมชนต่อไปนะฮะคือจังนี่ก็เป็นเรื่องที่ถือว่าเป็นเรื่องโชคดีของตระกูลเฮาที่ บ่ธรรมดานะท่านพัฒนาการจังหวัดโอสามานั่งฟังคนในตระกูลเว้ากันนะคิดเบิ่งกันแล้วกัน
เออ ข้าราชการ ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่มา
ว่าไม่ธรรมดานะเนี่ยมันถือว่าโอ้ถือว่าปึ้งมากเลยนะปกติท่านก็เบิ่งแต่เรื่องใหญ่ๆวันนี้ท่านมาเบิ่งเรื่องครอบครัวเขาอะนะทั่วๆไปท่านเบิ่งเรื่องงานทั้งจังหวัดนะครับมื้อนี้ท่านเสียเวลา
เป็นหัวหน้าส่วนราชการ แมนครับ
เราได้ว่าอีสานพูดสายอีสาน
เสียสละเวลาเนี่ย มาเบิ่งเรื่องในบ้านเขาอะคิดเบิ่งอะ
ภาษาอีสาน เราอีสาน
ครับ
การถือว่าเป็นเรื่องใหญ่
อีสานก็คือกัน
นะครับนะฮะอันเนี้ยนะครับ
คือกัน
นะ
กันว่าอีสาน
นั่นเนี่ย
เราอีสานได้
นะ คือตอนเนี้ยนะครับงานพัฒนาของ
ใกล้เคียงอะครับ
เรียนงาน
คือผมขออนุญาต อันนี้อันความที่ว่าได้เห็นงานกับทางจังหวัดมาบ้างเล็กน้อยนะครับนะก็อยากจะเล่าให้ฟังว่าคือทุกมื้อเนี่ยนะครับในจังหวัดนครนายกแล้วเนี่ยก็จะมีสิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือว่าคำว่าใส่คำว่าลาวเนี่ยนะเยอะอยู่
เออ เออ
นะโดยเฉพาะลาวพวน
เออ
เดี๋ยวเห็นว่าตอนสักประมาณเที่ยงเนี่ยนะฮะเดี๋ยวก็จะลาวพวนก็จะมา
ปักพี อืมอืมเออ
นะครับนะฮะ ลาวพวนเนี่ยนะครับก็สามารถรวมกลุ่มชาติพันธุ์กัน
เออ
นะรวมกันหลายๆตระกูลนะฮะจนตอนเนี้ย นะกับมีการมีงานนะเขาก็ได้มีความสัมพันธ์กัน ของคำว่าลาวพวน
ครับ
ซึ่งก็ได้ใส่ศูนย์กลางอยู่ที่วัดฟังของ นะอันเนี้ยเขาก็จัดมาทุกปีทุกปีนะครับนะก็มีชื่อเสียงอันนี้ก็ถือว่าเป็นงานของระดับของจังหวัดนะ
เออเออ
คราวนี้ ของเราเนี่ยถือว่าเป็นลาวเวียงสาเหตุที่ว่าเราเรียกว่าลาวเวียงเพราะว่า
ทวดแล้ว
ทวดบรรพบุรุษของเขาเนี่ยหรือคนแถวๆเนี่ยที่มาพร้อมกับทวดเนี่ย
ฮะเป็น
มาจากเวียงจันทน์ ก็เลยเรียกว่าลาวเวียง
คนเมือง เป็นคนเวียงจันทร์ไงเป็นคนกรุงนะ
เป็นคนกลุ่มสมัยปู่ผมยังมีชีวิตอยู่ปู่เหรียญเนี่ยนะกลับบ้านเนี่ยกลับ กลับ เวียงจันทร์เนี่ย ปู่ผมเนี่ยตอนนี้ผมยังน้อยๆเนี่ยผมพูดเลยปู่ผมไปเนี่ยทุกคนเนี่ยบอกรังเกียจ โดยเฉพาะพวกหลานบอก
ไปแล้ว
กลับไปประเทศลาวโอ้โหรังเกียจเลยบอกว่าตายแล้วเป็นคนไทยกลับไปลาวคือว่าเป็นเรื่องน่าอับอายเนี่ยแต่ปู่กับไปแกกับไปของแกเพราะว่าแกอยู่กับพันแกแต่ว่าลูกหลานเนี่ยเป็นการรังเกียจ
อืม นั่น
ผมเนี่ยนะผมยอมรับว่าผมเนี่ยเฮ็ดผิดสองเรื่องในชีวิต เรื่องที่หนึ่งเลยคือบอยอมกลับไปเยี่ยมบ้านปู่ที่ประเทศลาว
ผมยังไม่เคยไปเลย
ภาษาก็ได้ไปเที่ยวแล้ว
ถ้าสั้นผมอาจจะมีทีติดทางรถไฟแล้ว
ค่ะค่ะใช่
เนี่ย
ไม่ว่าล่ะผมนี่นะผิดนะเรื่องหนึ่งนะเรื่องที่หนึ่งเลยนะ
ถูกแล้วนะ
เรื่องที่สองเนี่ยนะครับคือปูผมเนี่ยเป็นแพทย์เป็นหมอโบราณ ปูเนี่ยนะครูเข็นเนี่ยผมเรียนวิชาแพทย์โบราณ ผมบ่เฮียนครับ นะ ทุกมือเนี่ยนะครับเหลือแต่หมอเหลือแต่ไอยาเหลือแต่ไอ้ห่อยานะครับเป็นอนุสรณ์ ผมบ่เฮียนเพราะผมถือว่าผมอ่ะผมจบที่นิการแพทย์ที่มหิดลเนาะ
อ๋ออ๋อ
ผมคิดว่าผมเรียนมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ย
อยากเป็นคนรุ่นใหม่
ใช่
เออ
แล้วผมบ่เฮียน แล้วก็เฮ็ดให้วิชาตัวเนี้ย
ค่ะ
ขาดกันระหว่าง ขาดเลยครับเพราะว่าปูเนี่ยบ่ยอมถ่ายทอด
เพราะว่า
ให้คนนอกตระกูล นี่ครับ
เพราะว่าสมัยพ่อเพิ่นน่ะ
เนี่ย
เออ
เพิ่นก็ยังข้ามไปลาวเวียงจันทน์กับหลวงพ่อพรหมา
อันเนี้ย
เนี่ย
เพิ่นยังกลับไปลาวเวียงจันทน์แต่ว่าพอรุ่นเฮาเนี่ยเพิ่นก็บ่ได้พาไปมันก็เลยขาดแต่พาไปพามาจังซี้มัน
คือเราก็ไม่อยากไปทั้งแหละไปแล้วไม่ลำบาก
ฮะ ไปยากอยู่เนาะ
เราก็อยากไปคือ
สมัยก่อนมันยาก
คือสมัยนี้เนาะ
ใช่ นะเนาะ
สมัยก่อนเนาะ
เนาะ
คือเสริ
ค่ะ
มที่นิดนึงนะครับคือนี้ครับ เล่าถึงสถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ย คือเมื่อสักเหมือนที่พี่พูดเมื่อสัก20-30 ปีที่แล้วเนี่ย อาจจะบอกว่านโยบายของประเทศไทยเราก็ได้คือเราเอาเขาเรียกวัฒนธรรมใหญ่ คือส่งเสริมวัฒนธรรมความเป็นไทยเนี่ยวัฒนธรรมใหญ่
ครับ
ทีนี้การที่เราจะบอกว่าเราเป็นวัฒนธรรมย่อยเนี่ย
ฮะ
เราจะอายคนก็จะอายไม่กล้า
<laughs> เออ
แต่ทุกวันนี้มันเปลี่ยนกลับ คือทุกวันนี้มันต้องหาของดีชุมชนเพราะมันเรื่องของการท่องเที่ยวอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าที่ไหนมันมีวัฒนธรรมย่อย
ครับใช่
ตรงนั้นต้องยกย่องเชิดชู แล้วดึงคนเข้ามาดูมาเห็นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็นสิ่งที่วัฒนธรรมย่อยอย่างเราเนี่ยถือวัฒนธรรมย่อย ทุกวันนี้เราไม่อายใครที่จะบอกว่าเราเป็นลาวเวียง
ใช่
ลาวเวียงไทยเวียงอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไทยพวนอะไรก็แล้วแต่ อย่างผมก็อยู่ที่ลพบุรีนะครับ
อ๋อ
กลุ่มใหญ่คือไทยพวน ตรงนั้นอ่ะเขาส่งเสริมเชิดชูเป็นอะไรเขาเรียกว่าทั้งผลิตภัณฑ์สินค้า ถักทอวัฒนธรรมเขาขึ้นเวทีอ่ะคือว่าขึ้นเวทีระดับจังหวัด
อืม
คนก็รู้จักมันก็กลายเป็นที่ท่องเที่ยวอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาทำใหญ่มันติดไปแล้วตรงนี้
ครับ
เราเพิ่งจะก้าวใช่ไหม
ทีนี้
<laughs>
ของเราเนี่ยเราก็ต้องคิดเนี่ยคนนี้ที่บอกเพราะว่าหน้าของเดิมเนี่ย เราไม่กล้าแสดงตัว แต่ทุกวันนี้ถ้าพี่พูดอย่างนี้ปั๊บต่อไปมันอาจจะมีกิจกรรมอะไรบางอย่างนะครับเช่น
ของ ลาวเวียง
ผมคิดตามนะเมื่อกี้ว่าหนึ่งมันมีใครอยู่ในฝั่งโน้นที่เขายังมีชีวิตอยู่แล้วเราทำกิจกรรมเชื่อมความสัมพันธ์ของประเทศ เราไปเยี่ยมเขาที่บ้านไหนเมืองไหนที่เขาอยู่อย่างเงี้ยแล้วมันก็จะเชื่อมสองวัฒนธรรม และคือต่อไปผมมองไกลนะว่าถ้ามันใหญ่แล้วก็ชัดเจน ที่รวมกลุ่มลาวเวียงได้ในตรงเนี้ยต่อไปเวลามีกิจกรรมสำคัญเนี่ย เชิญเอกอัครราชทูตลาวมาเลย เชิญเอกอัครราชทูตลาวมาเลยมาร่วมกิจกรรมกับเราอย่างเงี้ยกระแสของเราก็จะเริ่มเป็นที่รู้จัก
ใช่ครับสำคัญนะสำคัญมากเลย
ใช่ไหมครับทางโน้นรัฐบาลทางโน้นก็จะรู้ใช่ไหมครับเขาก็จะมีความชัดเจนส่งเสริมมันอาจจะมีการเยี่ยมเยือนบ้านพี่เมืองน้องอะไรแบบนี้แล้วเราจะดึงคนจากฝั่งโน้นมาเที่ยวบ้านเรา
ครับ
อย่างเงี้ยคือมันเป็นวิถีเดียวกันเขาก็จะมาเที่ยวได้นะครับ ตอนนี้คนที่ลาวเขาจะมาแค่อุดร เนาะมาที่อุดรเยอะนะเขาก็จะมาซื้อของ
<laughs> ใช่ครับแล้วกลับ
แล้วก็มากรุงเทพแต่ว่าถ้ามานครนายกเนี่ย
อืม
ผมก็ถ้าเราไม่มีอะไรบอกเขาก็จะไม่มาอะไรประมาณนี้
ยากมาก <laughs> อืม
มาไม่ถึงเนาะเพราะฉะนั้นเราต้องแสดงความเป็นตัวตนคือตอนนี้ ทุกวันนี้ไม่ต้องไปอายเลยวัฒนธรรมย่อยกลายเป็นจุดขายของการท่องเที่ยวไปแล้ว
ใช่ครับอืม
นะครับเพราะฉะนั้นการอย่างเงี้ยผมบอกว่าวันนี้ผมก็พยายามใส่นี่เป็นชุดไทยนะผมก็อยากชุดที่มันคล้ายๆทางบ้านเราเลยมันไม่มี แต่ว่าถามว่าอันนี้มาจากไหนผมบอกได้เลยว่านี่คนไทยพวนทำ
อ๋อ
เพราะว่าผมเคยอยู่ลพบุรีลพบุรีก็จัดงานแผ่นดินเป็นพระนารายณ์ ถามว่าคนที่สามารถสร้างเสื้อหรือลวดลายอย่างนี้ได้คือไทยพวนบ้านหมี่
จือไว้นะจือไว้นะ
เออ
ไทยพวนหมี่นะ
ค่ะค่ะ
ไทยพวนบ้านหมี่ณตอนเนี้ยเนี่ยไปจัดงาน
ค่ะ
2-3 วันที่ผ่านมาก็จัดงานเขาเรียกอะไรนะโอท็อปที่เมืองทองอ่ะ แล้วก็เขาตอนนี้เขาพยายามส่งเสริมผ้าพื้นเมืองผมเรียกเขาว่าผ้าพื้นเมืองนะไม่ใช่ผ้าไทยผ้าพื้นเมือง
ฮะ
ปรากฏว่าผ้าพื้นเมืองที่ เยอะที่สุดแพร่หลายที่สุดเนี่ยคือต้องมาจากอีสาน
เออ
เนาะอีสานเนี่ยเพราะอีสานนี่เขาทอ ภาคกลางเนี่ยผมปรากฏว่าผมเห็นอยู่ 2-3 จังหวัดที่สามารถทำผ้าทอพื้นเมืองได้ และสืบสานไปมาบอกว่าเป็นมาจากไหนบอกไทยพวน
โอ้โห
อันนั้นลาวเวียง อาจจะเป็นลาวเวียงหรือลาวทุกอย่างอยู่ที่ชัยนาทอยู่ที่ชัยนาทอำเภอเนินขาม
ลาวเวียงค่ะ
ชัยนาทก็มีลาวเวียงครับชัยนาทก็มี
ลาวเวียง
ลาวเวียงเนาะอำเภอเนินขามหนองมะโมง ผมก็เลยมาเห็นว่าโอ้
สุพรรณเนี่ย
ไอการที่เรา
ลาวเวียง
ของแบบนี้มันปรากฏว่ามันเป็นกลุ่มเขาอาจจะเรียกว่ากลุ่มชาติพันธุ์ก็คือมาจากทางคนที่พูดภาษาบ้านเราเนาะคือเป็นคนที่ทำได้
ครับ
แต่ถ้าไทยภาคกลางอะไรต่างเนี่ยเขากลับไม่ได้มีของแบบนี้นะครับแต่เนี่ยมันก็กลายเป็นของดีชุมชน ที่ตอนนี้เขาส่งเสริม ให้ใส่ผ้าพื้นเมือง ใช้คำว่าผ้าพื้นเมืองใช้คำพื้นเมืองไม่ใช่คำว่าไทยนะคือบอกผ้าพื้นเมือง นะครับก็คือเรา โอเคเราอยู่ในประเทศไทยเราก็ผ้าพื้นเมืองของเรามันก็คือของไทยหมดเลยนะเราเรียกว่าไทยก็ได้
ใช่ครับ
อย่างนี้ผมก็เลยคิดว่า สิ่งที่ผมอยากเห็นก็คือวันหนึ่งข้างหน้า จังหวัด จังหวัดลพบุรีเขามีกิจกรรมนี้มีไทยพวนขึ้นเวทีการแสดง จังหวัดพระนครศรีอยุธยามีงานมรดกโลกก็เอาวัฒนธรรมขึ้นการแสดง แต่จังหวัดนครนายกไม่มีหรือมีหรือไม่มีผมไม่รู้แต่ถ้ามีวันข้างหน้า ไทยพวนกับไทยลาวเวียงเนี่ยไทยเวียงต้องขึ้นเวทีการแสดงแล้วบ่งบอกถึงความเป็นตัวตนของเรา
ครับ
เพราะว่าผมกำลังมองว่าทำไมเราไม่ดับ คนมาจังหวัดเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือมาดูเขื่อนดูน้ำตก
ฮะ
แต่วัฒนธรรมเขาจะมาถึงชุมชนเราเนี่ย เราเนื่องจากเราไม่ได้นำเสนอตัวเอง เขาเลยไม่รู้ว่าของดีของเรานี่คือ นะครับ ถ้าเขารู้ว่าของดีของเราอยู่ตรงนี้ นะครับเป็นลาวเวียงหรือไทยพวนมีความเป็นมาอย่างนั้นอย่างนี้มีจุดที่ให้เขาชมโน่นนี่นั่น อะไรประมาณนี้มีวัฒนธรรมประเพณีที่จะนำเสนอเขาคือว่าท่านมอง กาฬสินธุ์กับนครพนม อันนั้นทางนั้นอ่ะคือภูไทยเนี่ยคือยิ่งใหญ่มากเนาะ
เออครับ
ทั้งประเพณีวัฒนธรรมนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆการแต่งกายการจัดงานระดับจังหวัดภูไทย นครพนมจัดงาน วันชาติพันธุ์เขาเรียกชื่อกลางๆเพราะเขามี8
โอ้โห
กลุ่มวันชาติพันธุ์แห่งจังหวัดนครพนมเขาก็จะมีกิจกรรมอะไรต่างๆเยอะแยะมากเลยซึ่งคนรู้จักและคนก็จะไปเที่ยวผมก็เลยมองว่าไอ้นี่มันจะเป็นโอกาสของบ้านเรา นะครับบ้านเราที่เราจะต้อง สิ่งที่แรกที่เราต้องการคือหนึ่งเราต้องรวมตัวกันให้ได้ก่อนที่พูดรวมตัวให้ได้ก่อนว่าเราอยู่ตรงไหนบ้านไหนเอากลุ่มของพวกเราก่อนเนาะ แล้วหลังจากนั้นก็พยายามสืบสานของกลุ่มต่างๆในจังหวัดต่างๆในภาคกลางภาคต่างๆให้มากิจกรรมรวมตัวกัน นะครับแล้ววันหนึ่งอาจจะมีการจัดงาน อะไรวันลาวเวียงก็ได้หรือจะเรียกอะไรก็แล้วแต่มันก็ให้มันเป็นอย่างนี้แล้วมันก็จะเริ่มเปิดตัวเรามากขึ้นนะครับ คือณวันนี้ก็ไม่มีใครอายเลย แต่เด็กรุ่นใหม่อาจจะอายมันจะมีคิดแปลกๆนะคือผมมีเพื่อนอยู่เป็นไทยพวนเนี่ยเรียนวิศวะจุฬาสมัยก่อน เขาก็บอกว่าเขาเป็นไทยพวน แล้วบ้านปากลีนะแล้วก็เรียนด้วยกันผมก็เคยมางานบวชงานอะไรของเขาเนี่ยที่บ้านเนี่ยผมก็เห็นว่าวิถีดั้งเดิมของเขาเป็นแบบนี้แบบนี้ แต่เขาบอกว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยมันอายหมดแล้ว ไม่ใช่รุ่นใหม่หมายถึงว่ารุ่นใหม่ในปัจจุบันเนี่ยมันไม่มีใครเปิดตัวเอง ทีนี้ถ้าไม่เปิดตัวเองเนี่ยคือมันก็จะอยู่กับรุ่นปู่ย่าตายาย มันจะจบที่รุ่นนั้น
แล้วก็จบตรงนั้น
ใช่เพราะการแต่งกายเนี่ยก็จะแบบแต่งเรียนหมดแล้วมันไม่มีใครบอก แต่มันก็มีบางสิ่งบางอย่างที่บอกผมไปที่ลพบุรีนะผมอยู่ที่ตำบลบทเนี่ยมันมีหมู่บ้านหนึ่งแล้วเป็นกลุ่มไทยพวน สิ่งที่ผมสังเกตก็คือว่า ตำบลเนี้ยกับคนตำบลอื่นไม่เหมือนกันคือผมไปงานสงกรานต์เนี่ยทำไมคนตำบลนี้ผิวขาวหมดเลย
เออ
ไอ้คนข้างๆผิวคล้ำหมดเลยนะไอ้ตำบลนี้ผิวขาวเขาก็เลยรู้ว่านี่กลุ่มไทยพวนก็ผิวขาว
เออใช่
ผิวเป็นตัวบอกเลย ใช่เนี่ยอันนี้ก็คือความแตกต่าง ใช่ใช่ผิวขาว แต่ไทยพวนนี่น่าจะมาจากเมืองเชียงขวาง
เชียงหวางครับทุ่งไหหิน
เมืองเชียงขวางเชียงขวาง
คือลาวเนี่ยก็จะมี
อ๋อ
มันมีหลายกลุ่ม
ถ้าเป็นลาวพวนก็จะมาจากทางฝั
ทุ่งไหหิน่
งใต้ทุ่งไหหินอะไรพวกนู้นนะครับนะ
เขต
นี่ก็จะ มีลาวส่งใช่ไหม
นี้ เขตนี้
เราโซ่งเราโซ่งก็อีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่เพชรบุรีเยอะเราโซ่งแล้วเรา
ลาวส่ง นะฮะ ลาวส่ง
มันมีเราโซ่ง
นะ แล้วก็อะไรอ่ะ
แล้วทางไทยทรงดำนั่นก็คืออยู่ในเดียนเบียนภูอ่ะนะไทยทรงดำนั่นก็คืออยู่มันกึ่งกลางคือไทยทรงดำนี่อาจจะ
ไทยทรงดำครับ
คือพูดภาษาเดียวกับเรา คือ คุณไทยลาวคือสื่อสารกันเข้าใจระหว่างเรากับเขา อยู่ที่เดียนเบียนภูอ่ะแต่เขาอยู่ทางเพชรบุรีเยอะ นะครับอันนี้ก็
อยู่สุพรรณก็มี
ใช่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 
เขาบอกเขาไปสันบัตรเลย
ใช่ใช่ใช่ อย่างเนี้ยคือมีหลายกลุ่มซึ่งทุกวันนี้บอกได้เลยว่าไม่อายแล้วและเป็นนโยบายรัฐบาลที่ต้องการเปิดตัวขึ้นมา
ครับ
เปิดตัวขึ้นมาแต่ว่าผมก็จะเล่าว่าท่านต้องเรียกว่าอะไรรวมตัวเองให้ได้ก่อนแล้วอยากจะมากับว่าเมื่อกี้คุยกับหัวหน้าบอกว่าอาจจะมีวันไหนสักวันสองวันเรามานั่งคุยประชุมกันว่าของเรามีของดีอะไร เราอยากจะส่งเสริมอะไร เราอยากจะเขาเรียกอะไรอะจดบันทึกอย่าให้มันหายจดบันทึกอาจจะตั้งเป็น ผู้นำพวกเรามีนามสกุลที่มันบ่งชี้ไหม
ค่ะ
ว่าอันนี้กลุ่มของพวกเรา
นี่ ผม
ที่ลงท้ายจันตันนะใช่ครับ
จัน คือมาเหมือนจัน
คือ
ที่มีตันกี่จุด
จันลาจันอะไรอย่างเงี้ย
จันลาว่าจันลานี่ใช่เลย
ที่สวนนี่จะเขียนนามสกุลไว้เลยครับ
นี่ค่ะเนี่ย จันลาเนี่ย
ที่สวนนี่มีนามสกุลไว้เลยว่า นามสกุลที่ในเขาเรียกว่า
บ่งบอก
ที่เป็นมาจากต้นลีเนี่ยที่
เออ
เป็นมีเกือบ20
อ๋อ
กว่านามสกุลนู่นแหละฮะ
อืม
นะอันนี้คือนามสกุลที่ออกจากคนคนเดียวเนี่ยสามารถที่มาอย่างนี้เลยฮะ
ครับ
แยก
การรวมจากนามสกุลก็ดีนะเพราะว่ามันมีอะไรที่มันตัวร่วมจุดร่วมกันมันมีจุดร่วมนี่อย่างหัวหน้าผมเนี่ย
ฐานกลาง
อำเภอโนนไทยเนาะ
โน้นไทย
เอาไม่ใช่โนนไทยเนาะ
โน้นไทย
อันนี้อยู่กลุ่มหนึ่งที่เขาใช้อำเภอชื่อเขาใช้ชื่อบ้านเมืองเดิมเขาเป็นนามสกุลสันเทียสันเทียนี่คืออำเภอโนนไทยเพราะนั้นไทยคือสันเทียนี่คืออำเภอโนนไทยซึ่งมันแปลว่าทอง
อ๋อ เออ
แปลทองคำ
อ๋อ
สันเทียนี่คืออำเภอโนนไทย
เดี๋ยวเดี๋ยวกันที่อันเดียว
โนนไทยนี่จริงๆแล้วเมื่อสมัยก่อนเป็นชื่อโนนลาวนะ
เรา
แต่เมืองสลิดมาเปลี่ยน
ใช่ใช่ใช่
ผมต้องไปนั่งใกล้ๆเขาได้ไหม
ผมขออนุญาตต่อนะผมขออนุญาตต่อนะครับ
เชิญได้ครับเชิญครับ
ค่ะ
คืออย่างนี้นะเราเมื่อกี้เราพูดถึงว่ามี ลาวพวนซึ่งมีกิจกรรมในจังหวัดเราเนี่ย ถือว่าอยู่ในระดับตอนนี้ก็ถืออยู่ในระดับประเทศแล้วเนาะ
ค่ะระดับประเทศแล้วค่ะเขาได้รับรางวัลระดับประเทศแล้ว
นะฮะอันนี้เราต้องถือว่าลาวพวนอยู่ในระดับประเทศนะครับนะฮะ มีทั้ง พิพิธภัณฑ์คือ museum ของพวน นะครับซึ่งก็เป็นพิพิธภัณฑ์ที่เป็นที่เชิดหน้าชูตาของจังหวัดนครนายกเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับนะ คราวนี้เราพูดถึงลาวเวียงเนี่ยเราได้ทำอะไรไปบ้างนะ ผมเคยตั้งเขาเรียกว่า ชุมชนวัฒนธรรมไทยเวียงขึ้นที่วัดคีรีวัน นะฮะตั้งแต่ปี 2561
ไทยเวียงนะครับ
ใช่ครับนะฮะและในปี 2562 เนี่ยเรามีกิจกรรมของไทยเวียงเนี่ยมากที่วัดคีรีวัน นะครับนะ เรามีกิจกรรมอะไรเยอะแยะเลยเพราะว่าที่วัดคีรีวันเนี่ย คือได้รับการส่งเสริมจากหลวงพ่อนะวัดคีรีวัน
อืม
ซึ่งท่านเนี่ย เอาไหนเอากันเราเคยจัดงานแห่ รอบคือเขาเรียกว่าการเวียนเทียนของวัดคีรีวันเนี่ยแทนที่จะเวียนเทียนแค่โบสถ์เราเวียนเทียนรอบภูเขาเลยนะครับนะฮะในปี
โอ้โห
2562 เนี่ย มีรถมาแห่
อืม
เทียนพรรษาเนี่ยนะครับนะ ยาว 3-4 กิโลนะ
เออ
ฮะเนี่ยนะอันนี้ก็เป็นเรื่องกิจกรรมที่แต่ว่านั่นก็คือเป็นเรื่องที่ว่าทำไปแล้วที่สุดเนี่ยปี 63 64 เราทำไม่ได้ นะแต่ว่านั่นก็เป็นเรื่องหนึ่งซึ่งเราได้ทำไปแต่ว่าที่สุดเนี่ย ความสำคัญก็คือว่ามันก็ต้องมีการ สามารถทำให้เกิดขึ้นไปอีกให้ได้นะครับนะแต่ว่าอย่างไรเสียเนี่ยพี่น้องเราก็คงจะอยากให้ช่วยกัน อย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะครับนะ เราเองแม้ว่าจะมีเชื้อสายลาว นะฮะมาจากประเทศลาวแต่ที่สุดผมเชื่อว่าทุกคนก็คือ วันนี้มีเลือดไทยที่เข้มข้น เราก็ต้องช่วยกันพัฒนาประเทศของเราโดยเฉพาะท้องถิ่นของเราเนี่ยให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นนะครับนะฮะ ผมอยากจะมองเห็นว่าถ้าใครเห็นด้วยนะครับ วันนี้ของปีหน้า คือผมชอบทำอะไรที่มันแบบ
เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงพอดี
คือผม
ครับ
ผมจะไปถ่ายรูปที่น้องๆเขาจะรำ
อ๋ออ๋ออ๋อ
มันจะเป็น
ขอบคุณมากท่านพัฒนาการ
ขอบคุณมากครับสำหรับคำแนะนำครับ
ใช่ครับได้ครับ
ขอบคุณมาก
เดี๋ยวได้คุยต่อครับ
คือผมอยากจะให้เห็นว่า ทำอะไรเนี่ยนะฮะวันนี้มาเจอกันแล้วเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ง่ายๆผมอยากให้วันนี้ของปีหน้าเป็นวันที่เราจัดงาน
เออ คือมนุษย์บันทึกไว้ได้นะพี่นะ
ผม
ว่าเราจะ จัดวันไหนอะไรเรามีกิจกรรมที่เราต้องทำร่วมกัน
ดีไหม เป็นกิจกรรมที่เราจะทำสักเรื่องหนึ่งคือไม่ได้กำหนดวันก่อนแต่ว่าส่วนรายละเอียดเนี่ยเราในหนึ่งปีเนี่ยค่อยๆคิด
เออ
ค่อยๆคิดกันไป
เออ
ในหนึ่งปีค่อยๆคิดกันไปเนาะ นะในหนึ่งปีเนี่ยเราค่อยๆคิดกันไป นะ ว่าเราจะทำยังไงกันนะฮะในหนึ่งปีเนี่ยแต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยวันนี้เราเจอกันแล้วเนี่ยเราไม่นัดหมายกัน
ครับ
ผมว่า
มันก็จะจางไป
มัน ใช่จะใหญ่จะเล็ก มาน้อยเลี้ยงพระ
เออ
ทำบุญร่วมกันก็ยังดี ถือว่าลูกหลานทุลีมาทำบุญถวายสังฆทานเลี้ยงพระกันสักครั้งหนึ่งก็ยังดี
ครับ
แต่ถ้ามันใหญ่ได้มากกว่านั้น มันก็เป็นอีกเรื่องนึง
เออ
ถูกไหมครับนะฮะแต่เรากำหนดว่าวันที่26ของทุกปี
เออเออก็ได้
นะฮะเป็นวัน
ครับ
รวมญาติอันนี้ท่านว่าดีไหมอันนี้ไปได้นะหรือถ้าจะเอา
ครับ
ด้วยเลย
วันอื่น
ก็เห็นด้วยนะเห็นด้วย
หรือว่าจะเอาวันอื่นก็ได้นะครับนะฮะแต่
แต่วันนี้เป็นวันที่
มันเป็นวันที่หมายมัน
ดีที่สุด
ปลื้มใจนะมันแบบโอ้ผมเคยรู้
เออ
อาจารย์เลยเนี่ย นะฮะเนี่ยไม่เคยรู้จักเลยเนี่ยทั้งที่เจอหน้ากันอยู่เนี่ยนะครับนะฮะเพราะ
เป็นพี่น้องกัน
โมโหเป็นพี่น้องกันเนี่ยเนาะ
แล้วต้องมาสืบอยู่ในสืบคนเก้าคน
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเนี่ยแล้วเรากำหนดเอาไว้ ในใจทุกคนจะตอบว่า วันที่26เนาะวันลูกหลานทวดลี มาเจอกัน วัดนี่แหละศูนย์กลางก็วัดนี่แหละ นะ
ครับ
นะมาหน่อยก็เลี้ยงเพลสักมื้อนึงก็
ครับ
ถือว่าทำบุญไป
ครับ
เนาะถือว่าทำบุญร่วมกัน
ครับ
นะทุกคนว่าเห็นดีนะบ่
เห็นดีนะ
เห็นดีนะอันนั้นใส่กันไปแล้วทีนะแต่ว่ารายละเอียดเดี๋ยวค่อยๆคุยกันไป
มีไลน์มันมีไลน์
มีไลน์คุยกันว่ามันจะได้เรื่องอย่างเพิ่มเติม
อยู่ในไลน์ ครับ
นะครับนะแล้วก็พัฒนาไป เนาะแต่ว่าถ้าแม่นไปกลับบ้านยากไปบ้านไผบ้านมันเนี่ย จบ แต่ให้ฮู้ว่าบ่มื้อนี้แล้วอีก306เจอกัน ปีหน้าเจอกันผู้ใดนะแล้วเรามีหยังกับทุกคนเนี่ยเนาะก็เขียนไปในไลน์ผมก็สิเฮ็ดหนังสือให้ยังดี
ครับ
นะครับนะฮะ
ครับ
ผู้ใดนะครับอย่าลืมเด้อเขียนมาเด้อส่งไลน์มานะ
สาแหลก
สาแหลกของแต่ละคนนี่เนาะ เดี๋ยวผมมีทีเดี๋ยวผมไปเฮ็ดห้องที่บ้านผมยังไงเลยเขียนเป็นแผนผังไว้ท่านไปเบิ่งเลย
ครับ
มีรูปได้ยิ่งดี ติดรูปไว้ให้เรียบร้อยเลย นะครับนะฮะจะได้ฮู้เลยว่า เนาะ บ้านเนี่ยแหละนะฮะมาจากทวดลีมาจากประเทศลาวเนี่ยมันมีเหลือผู้ใดเหลืออยู่นะฮะแล้วตอนเนี้ยมีผู้ใดอีกลูกหลานไปกันที่ได้
ครับ
ได้เห็นว่าโอ้ เนี่ยมาจากพี่น้องกันเด้อนะเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ให้มานั่งเจอกันมันยากแต่สมัยนี้มันง่าย
เออเดี๋ยวนี้
เห็นไหมครับมีไลน์ท่านกับเนี่ยยังของเจ้าเจ้าเอาส่งมา ส่งมาส่งมาเห็นไหมครับเดี๋ยวผมไปชี้รวบรวมให้แต่ขอให้ฮู้ว่า ท่านจำรักของท่านไว้
สายไหน
สายไหนท่านจำรักของท่านไว้นะคำว่าสายนี่นะครับบ่แม่นว่ามีแค่7คนนี่เด้ต้องไปเบิ่งนำเด้ เมียเพิ่นคือผู้ใด เจ้าต้องไปเบิ่งนำเด้มันบ่แม่นว่ามีแค่อันว่าสายเนี่ยนะสายเนี่ยลูกเพิ่นมี7คนก็จริงเด้แต่เมียเพิ่นเนี่ยมีอีกบางคนมีเมีย2คนพุ่นเด้อ
อืม
ยัง
นะเขาเนี่ย
ของเขายกตัวอย่างนะ
เออ
ของเขาเนี่ย
เออ
แม่เขาผัว เพิ่นซื้ออย่างเราก็ ญาติพี่น้องผัวเพิ่นน่ะมีไผแต่เขาลงมาเบิดเลยอ่ะ
ใช่ แล้วแต่ครั้งเนี่ยของเพิ่นเนี่ยนะหมาบานเลยนะ
ตั้ง เพราะว่าเขา
หมาเพียบเลยของไอ้ประจักษ์นี่หมาบานเลยคือของไอ้ประจักษ์คือของแม่กับนี้
ของพ่อกับ
หมาเซ็ตพ่อเซ็ต นะเสียแต่ของป้าอุ มีคนเดียว กับบักยาวสองคนมีสองคนกับบักยาว มีสองคนกับบักยาวแม่นบ่ครับจังเสีย
คือผมได้ข้อมูลมาแค่นี้
เออ
ที่
อันเนี้ย เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเนาะช่วยกันเนาะ จังไดสำคัญที่สุดเลยอันเนี้ย
เออไอตรงนี้ต้องจำกัดเวลาหรือเปล่า อยากได้ไวๆเพราะว่าหนังสือจะได้ออกไวๆ
คือหนังสือนี่นะครับผมจะเฮ็ดให้เสร็จผมจะส่งหนังสือให้ท่านเนี่ย ภายในสงกรานต์ เนี่ย คือสงกรานต์ทุกคนจะต้องได้รับหนังสือเพราะฉะนั้นเนี่ย วันที่
ข้อมูล
28 กุมภาพันธ์เนี่ย ข้อมูลทุกคนจะต้องถึงมือผมหมด เพราะว่าเดือนมีนาผมพิมพ์
อืมอืม
เดือนเมษาส่ง นะครับนะฮะ ส่วนว่ารายจ่ายอย่างผมก็แจ้งไปถ้ามันช่วยได้ก็ช่วยช่วยไม่ได้บ่เป็นหยังนะครับ
ตามไปต่อ เราจังไหนอะ
เพราะเพิ่นที่ส่งเพิ่นที่ขอสารแรกให้ครบหรือว่าอะไรที่ต้องเพิ่มอยู่ภายใน28กุมภาพันธ์ให้สิ้นเดือนนี้
28 กุมภาพันธ์ทุกคนต้องส่งถ้าไม่ผู้ใดที่ใส่ดีที่สุดเลยตอนเนี้ยทยอยส่งมาเรื่อยๆ
คือ
อืม
เจอปุ๊บส่งเจอปุ๊บส่งเจอปุ๊บส่ง
อ่า
ได้เป็นภาพสีได้ยิ่งดี
คือถ้า28แล้วก็ปิดรับ
นี่28ผมจะปิดรับ คราวนี้ก็ต้องไปคอยปรับปรุง เป็นฉบับปรับปรุงเขาเนี่ยนะครับนะคือ28เดี๋ยวเราถือว่าเราจบเรื่องหนังสือ
อยู่ในเล่มใหญ่ถ้านี้ภายใน28เนี่ยมันอยู่จะอยู่ในเล่มใหญ่ทั้งหมด
ใช่ ครับ
แล้วที่นี่เสร็จแล้วถ้าหากว่าเลยไปมันที่เป็นฉบับปรับปรุงมันก็จะบ่ชัดเจนเท่าใด
เพราะว่ามันการพิมพ์มัน
แต่มันก็ยากแล้วแต่มาปรับปรุง
ยากใช่ยาก
เขาที่มาหาทุนมาเฮ็ดอีกมันยาก
โอ้ยากยากแต่ผมว่า2 เดือนนี่ก็คง บ่แม่นบ่หน่อยบ่หลายเกินไปผมว่าเหมาะผมว่านะ
ครับ
ผมว่าพอสิไหวอยู่
จ้ะ
เอาเท่าที่ได้อะที่ได้เพราะว่า
กำลังดีกำลังดี
นะ
บางทีพ่อแม่พี่น้องบางคนเขาไปอพยพไปอยู่ที่อื่นมันก็ตามหาอะไรกัน
ใช่
อืม
นะแต่ถ้ามันบ่ได้ฮู้ก็ได้ซื้อ
แล้ว
อืม
แต่พอบ่เป็นหยัง นะฮะได้ฮู้ด้วยก็ดีบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง
เนี่ยที่เขาที่ถามของอาเด้อ
นะ นะ
ยังของอา มันก็มีตะเก้าคนบอก
ใช่
แล้วที่ผู้ที่มันเขียนไว้มันก็สั้นๆอาจจะตามหาได้ เอายกตัวอย่างนะ
ใช่
บางคน ลูกพุทธดา บางคนไปอยู่ ของข่าของเขือ ประตูหินนั่นน่ะ
อืม
โอ้เพิ่นไปอยู่พุ่นน่ะ ของข่า
คำลงไง
ของข้า
เออ
หลานคุณตูหิน
แล้วเนี่ย เออทีนี้เขาจะไปตามยังไง
คือ
แต่